สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับสำหรับชาวธนูได้เป็นไพ่ The Emperor นะครับ2เหรียญ3ไม้ ราชินีถือเหรียญแล้วก็เป็นไพ่4ดาบโอเคครับ ทีนี้เรามาดูกัน เท่าที่ดูชาวราศีธนูลัคนาธนูช่วงนี้นะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะดูนิ่งๆเงียบๆหน่อยกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะดูไม่ค่อยมีปฏิกิริยากับการตอบโต้กับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อตัวเขาคนนั้นสักเท่าไหร่อาจจะต้องใช้เวลากับการมองการไกลไปในระยะรองเทอมอีกสักหน่อยหนึ่ง3ไม้นะครับเนื่องจากอิทธิพลของดาวประจำตัวของคุณเดินโคจรถอยหลังนะครับทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูช้าดูหน่วงดูหนืดดูไม่เป็นใจหรืออาจจะต้องปรับความสมดุลระหว่างความรู้สึกกับความสัมพันธ์ที่เขากับเรามีร่วมกันอาจจะต้องรอดูสถานการณ์ไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับเท่าที่ดูคือความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะไม่ได้แย่ที่สุดแต่มันก็อาจจะดูหนืดหนืดหน่วงหน่วงหรืออาจจะดูไม่ค่อยไปต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์สักเท่าไหร่อาจจะต้องให้เวลากับการดูสถานการณ์ไปอีกสักเล็กน้อยก็อย่าเพิ่งแบบขวัญหีตีฟอหรืออย่าเพิ่งที่จะแบบว่าเครียดวิตกกังวลหรืออย่าเพิ่งที่จะแบบ มีปัญหากันซะก่อนนะครับให้เราดูสถานการณ์ไปก่อนประเมินไปก่อนว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากอะไรหรือว่าสิ่งที่เขาไม่ค่อยมีเวลาเกิดจากอะไรเงี้ยเพราะว่าไพ่ยังไม่ได้ฟ้องในลักษณะของการที่คุณกับเขามีปัญหาหรือมีประเด็นกันแบบตรงๆแต่นั่นไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของคำพยากรณ์เพิ่มเติมกันในช่วงของไพ่ช่วงล่างกันนะเนาะนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดาว คู่ครองคนรักของคุณตอนนี้ได้เดินโคจรอยู่ในภพเรือนวินาศเนี่ยตรงนี้เองนะครับ เนื่องจากคู่นะเดินโคจรอยู่ในภพวินาศด้วยทำให้ความรักความสัมพันธ์ดูหน่วงดูหนืดดูเงียบดูหายไปดูไม่ค่อยไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกนะครับมันเป็นประมาณนี้นั่นเองเราก็คงจะต้อง สมดุล balance ดูก่อนนะครับว่า สาเหตุของการเงียบห่างหายไปเป็นเพราะอะไร ถ้ามันเป็นลักษณะของการที่ เขาอาจจะไปทำงานหรืออาจจะไปทำอะไรที่มันเป็นแบบส่วนตัวหน่อย อันนี้ก็โอเคไป แต่ถ้าเกิดเขาแบบทำแล้วมันมีแบบ something wrong หรือมีอะไรบางอย่าง อันนี้ค่อยกลับมาพิเคราะห์พิจารณาหรือเคลียร์ความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปแล้วกันเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเขาคิดยังไงกับเราเพิ่มเติมกันบ้างสำหรับชาวธนูลัคนาธนู ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่5ถ้วยนะครับ โอ้8ดาบ 9ถ้วยนะครับ The Sun แล้วก็เป็นไพ่ Strength อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ The World โอเคครับ ทีนี้เรามาดูกันไพ่ค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักในลักษณะของการที่เขาอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกผิดหวังเสียใจนะครับ หรือว่าอาจจะดูเป็นแบบ ทำให้มันเกิดแบบสิ่งที่เราอาจจะดูน้อยเนื้อต่ำใจดูรู้สึกว่าแบบทำไมเขาไม่ค่อยใส่ใจกับเราทำไมเขาค่อนข้างที่จะดูห่างเหินกับเราอะไรประมาณนี้นะครับ ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยมีปฏิกิริยาอะไรกับตัวเราสักเท่าไหร่ มันอาจจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรานะครับต้องการความชัดเจน เพราะตอนนี้เรากำลังมืดแปดด้านอยู่กับความรู้สึกที่เขากับเรามีร่วมกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่อาจจะดูแบบวิตกกังวลไปอีกฝ่ายหนึ่ง แต่ว่าไพ่บอกว่ามันอาจจะดูค่อยๆชัดเจนได้อยู่นะ มีไพ่แบบนี้เลย The Sun นะครับแปลว่าเขาจะค่อยๆเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณได้ แต่คุณอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอย่างที่บอกว่าดาวคู่นะครับของเราเนี่ยไปตกในภพเรือนวินาศไง มันแปลว่าเขาเนี่ยเริ่มมีความรู้สึกที่อาจจะดูเงียบห่างหายไปอย่างที่บอกอย่างที่4ดาบเป็นนะครับ มันเลยทำให้เราเสียใจวิตกกังวลแล้วก็มืดแปดด้านกับปัญหาที่เกิดขึ้น มันอาจจะทำให้เราไม่รับรู้ถึงสาเหตุต้นสายปลายเหตุเกิดจากอะไรเราก็ไม่รู้ แต่อย่างดีนะครับว่าไพ่เนี่ยไม่ได้นำบอกน้ำหนักลักษณะของการมี third party แต่มันเป็นลักษณะของการที่เขาอาจจะแบบเหมือนต้องการเคลียร์บางอย่างอยู่กับตัวเอง หรือว่าอาจจะเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลา เพราะเดี๋ยวนี้ดาวพุธเนี่ยจะกำลังจะโคจรเข้ามาทับลัคนาธนู เมื่อดาวพุธเนี่ยโคจรทับลัคนาธนูเนี่ยจะเป็นดาวคู่มาทับลัคเป็นตำแหน่งประเนี่ยแปลว่าเขาจะเข้าหาเราดีขึ้นเหมือนเดิม หรืออาจจะอ่อนอกอ่อนใจเข้าหาเรามากขึ้นนะครับ มีไพ่เดอะซันแปลว่าเขาอาจจะค่อยๆเคลียร์ความชัดเจนให้กับตัวคุณได้นะครับ ในระยะถัดไปนะครับ ก็อาจจะต้องให้เวลาเขาอยู่กับตัวเองไปอีกสักระยะหนึ่ง เพราะไพ่ใบนี้มันตอบมา9ถ้วย9ถ้วยแปลว่าเขามีความรู้สึกว่าอยู่กับตัวเองแล้วมันได้เคลียร์ มันได้มีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าได้สงบ เคลียร์ อะไรบางสิ่งบางอย่างในใจของความรู้สึกที่มีต่อความรู้สึกระหว่าง relation ต่อคุณนะครับมันอาจจะทำให้เขาได้ เรียงไทม์ไลน์หรือได้เข้าใจได้คิดได้ทบทวนได้กล้าตัดสินใจมีไพ่ตัวเองเกิดขึ้นเนาะเป็นความกล้าความคิดหรือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์อะไรแบบนี้เพื่อให้สอดคล้องกับในเรื่องของความคิดของตัวเขากับตัวเราได้ดีขึ้นการที่เขาได้อยู่คนเดียวในช่วงขณะหนึ่งหรือได้ ทบทวนได้ตัดสินใจหรือว่าได้อยู่กับความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาได้ตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาแล้วก็มี passion กับคุณนะครับไพ่ใบนี้คือ The Sun มันคือการเริ่มต้นมันหมายถึงการที่เขาได้เอาชนะใจตัวเองแล้วหรือได้คิดและได้ตัดสินใจที่จะไปต่อกับในเรื่องของความรู้สึกและความสัมพันธ์ที่ดีก่อนก็ได้แบบนี้นะครับเพราะว่า The Sun มันก็คือการที่มีความหวังกับการที่จะเริ่มต้นหรือการที่จะไปต่อนะครับมันเหมือนเชื้อเพลิงที่ได้ น้ำมันนะครับ มันก็เหมือนกับว่าได้สิ่งต่างๆที่ดีมากขึ้นได้ปลดล็อกได้เข้าใจได้ อยู่กับตัวเองแล้วมันทำให้เป็นตัวของตัวเองได้ดีขึ้นมันคือพูดง่ายๆมันอาจจะไม่ได้แบบได้รับแรงกดดันจากตัวเรามันทำให้เรากับเขาเนี่ยมีลักษณะของการปรับมุมมองปรับความคิดกันและกันได้ดีนะครับแล้วก็ ทำให้แบบเข้าใจแล้วก็ หันหน้าเข้าหากันได้ดีขึ้นก็อาจจะเป็นไปได้นะครับการเคารพในการตัดสินใจของกันและกันมันเป็นสิ่งที่คนรักและคู่ครองของกันและกันควรจะต้องทำมันนะครับจริงอยู่ว่าสิ่งที่เขาผิดเราก็ว่าไปตามผิดสิ่งที่เขานะครับต้องตัดสินใจก็ต้องให้เขาตัดสินใจนะครับบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องนิ่งเงียบรอดูสถานการณ์รออย่างอดทนถ้าเราต้องการที่จะยังมีความสัมพันธ์กับความรักที่มีต่อกันเราก็ต้องให้เวลากันและกันบางครั้งการที่เราบีบ อีกฝ่ายหนึ่งนะครับหรือต้องการเคลียร์ทุกอย่างให้มันหมดจดเลยในคราวเดียวเลยบางครั้งมันอาจจะไม่ใช่หนทางของทางออกที่ดีนะครับสิ่งที่เราจะทำได้มากที่สุดคือ 1. ประคับประคอง 2. ยับยั้งในเรื่องของความรู้สึกกับในเรื่องของการคิดลบหรือการให้เกียรติกันและกันเคารพในการตัดสินใจของกันและกันนะครับ 3. คือไม่ไปกดดันกับความสัมพันธ์จนเกินไปไม่ใช่ว่าไม่ให้กดดันเลยนะครับกดดันได้อยู่แต่ก็ต้องเอาแต่พอดิบพอดีเพราะถ้าเกิดเรากดดันมากเกินไปมันจะกลายเป็นเหมือนกับว่า เราไม่เหลือทางออกให้เขาเลยมันเป็นการบีบบังคับหรือเป็นการทำให้เขามีความรู้สึกที่ ตัดสินใจที่ไม่อยากจะไปต่อกับเราซะมากกว่าอะไรแบบนี้ราชินีถือเหรียญคือการแบบ เขาเรียกว่าต้องใจกว้างนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ปล่อยวางความรู้สึกให้มันแบบเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็นนะครับแล้วสิ่งที่คุณควรทำก็คืออดทนรอถามว่าทำไมต้องอดทนรอด้วยในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดำเนินต่อไปได้เรื่อยๆอยู่แล้วการอดทนรอไม่ได้แปลว่าสีทนได้ฟังดีๆนะครับหลายคนเนี่ยชอบบอกว่าทำไมต้องอดทนทำไมต้องรอคอยนะครับคือเงื่อนไขของการอดทนคือหมายถึงว่า อดทนที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาไปด้วยกันนะครับรอคอยหมายถึงรอคอยนะลักษณะที่ว่ารอคอยผลลัพธ์ในสิ่งที่มันควรจะเป็นบางครั้งเนี่ยเราอาจจะใจจดใจจ่อกับมันมากเกินไปมันทำให้เราเนี่ยนะครับไป เขาเรียกว่าอะไรไปทำให้ทุกอย่างมันดูบิดเบี้ยวอ่ะกับความรู้สึกที่มันควรจะเป็นอ่ะแล้วเราไปบิดมันมากเกินไปสุดท้ายอะครับมันคือความกดดันของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเธอไม่แคร์ฉันเลยเธอไม่รู้สึกแบบเห็นใจฉันบ้างแบบนั้นแบบนี้เธอไม่มีจิตเมตตาเลยอ่ะเขามองเราไปในแง่ลบแหละแบบนี้เป็นต้นเขาก็ไม่ได้แคร์เราอะในเมื่อเขาก็คิดว่าคุณไม่ได้แคร์ฉันคุณไม่ได้เห็นฉันในสายตาเลยคุณไม่ได้แคร์ฉันเลยอ่ะเขาก็รู้สึกแบบนี้กับเราปุ๊บเรานะครับจากที่เราเป็นฝ่ายที่ถูกต้องกลับกลายเป็นว่ามีอคติกับเขาอีกแบบนั้นเป็นต้นนะดังนั้นเนี่ยคือคุณก็อาจจะคิดแหละว่า ผมไม่อยากต่อความยาวสาวความยืดเพราะว่าจริงๆมันก็ต่อได้แหละแต่ผมไม่อยากต่อความยาวเนาะเอาแปลว่าเขาอาจจะมองเราไม่ดีในสายตาของเขามันเลยทำให้เขาอาจจะดื้อแพ่งกับเราหรืออาจจะแบบว่าไม่ได้อยากจะไปต่อกับเราหรืออาจจะอยากตัดความสัมพันธ์กับเราไปเลยก็ได้นะครับเพราะอะไรเหมือนกับว่าเราปิดประตูตีแมวแมวไม่มีทางออกแมวจะทำยังไงในเมื่อที่เราจะเอาไม้กวาดไล่ตีแมวนะครับแมวก็ต้องสู้แมวก็ต้องขู่แมวก็กระโจนใส่เรานะครับนะก็แปลว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็สู้ตายกับเรามันก็เหมือนกับเขานั่นแหละเพราะเขาก็มีความคิดของเขานะครับถึงเขาจะผิดแต่เขาก็คงคิดว่าตัวเขาเองก็มีอีโก้นะครับมีแบบนี้นะมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Emperor The Emperor เนี่ยแปลว่าบางครั้งเนี่ยเขาคิดว่าคุณก็ไม่ได้แคร์ไม่ได้แบบเห็นเขาในสายตาหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมไม่ได้มาจุดชนวนให้คุณตีกันนะครับที่ผมพูดนี่คือให้คุณไปรู้ไปดูเอาว่าสิ่งที่คุณแบบพยายามที่จะทำให้มันได้คำตอบเร็วๆหรือดีๆหรืออะไรแบบเนี้ยให้คุณพยายามคิดแล้วก็คิดถึงผลกระทบที่มันจะตามมาด้วยไม่ได้คิดแต่ว่าฉันจะต้องการคำตอบอย่างเดียวนะครับหรือว่าฉันถูกฝ่ายเดียวอะไรแบบเนี้ยคือเราก็ต้องดูด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งคิดอะไร นี่คือประโยชน์ของการมาดูไพ่นะครับ ไม่ใช่มาแบบโอ๊ยเขารู้สึกแบบนี้เราก็ขึ้นเลยว่าแบบเอ้ยเขารู้สึกแบบนี้มันไม่ถูกต้องแบบนั้นแบบนี้ คืออย่าเอาอคติกับความรู้สึกนะครับมาตัดสินไพ่อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกๆคนนะครับ เพราะไพ่ตอบไพ่โดยรวมเท่านั้นนะครับ การที่เราเอามาตีแผ่ในลักษณะของความคิดเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเนาะถ้าเกิดอยากตรงอยากแม่นต้องดูดวงส่วนตัวนะครับ แต่ที่ผมเอามาพูดคืออยากให้มาดูเทคนิควิธีการอ่านไพ่การอ่านดูดวงหรืออ่านดูความเขาเรียกว่าอะไรล่ะ การให้คำแนะนำแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณอยากดูดวงส่วนตัวเนี่ย มันน่าจะแม่นกว่าแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ และถ้าการติดต่อดูดวงก็แอดไลน์ได้ที่ boopaya ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ